อ่าสวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ มาดู รถดำ ถอยลึกหน่อยครับคุณผู้ชมดินขาดดินมันขาดก็เลยลงไปอย่างนี้เลยนะครับลงไปเอียงๆอย่างนี้เลย ตอนนี้ทีมงานกำลังเปิดฝาข้าง เปิดฝาข้างเพื่อจะระบายดินออก อู้ ยกล้อไปเลยคุณผู้ชม <laughs> อืม จะเอาไมคโครมาดึงครับคุณผู้ชม เอายกดำช่วยหน่อยหนึ่ง เอาไมคโครประคอง โอ้ เอาจอบครับเอาจอบเกาะดำลงมาเลยลงเฉยคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวจะดึงเลยครับทีนี้ ดินคันดินไส้คันเสือกน้ำสีมันอยู่เลยครับ อ่า แมคโครมาช่วยผู้ชม เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับทีมงานยายนาง ทีมงานยายนางครับ เออ เข้า ลงไปลึกไปก็เลย เดี๋ยวจะดึงเลยคุณผู้ชม โอ้ โอ้ เอาไมโครไปโกยดินลงไปครับ
เอาไว้เรามันโค้งไปเลยโค้งลงไปน้ำพอดีติดรถเลย
โอ้ เอา เอียงกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม
ปีนทางเดี๋ยวรถ
เอียงกว่าเก่าอีกครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นดำสักหน่อยนึง ดินขาดลงมาเยอะแล้ว รอยดินขาดนะครับ โอ้ เอา
ดำเลยดำเลย ดำขึ้นเลยรถอยู่แล้ว อยู่แล้วดำขึ้นดำขึ้น ดำเลย รถมันอยู่แล้วดำขึ้น ดำขึ้น เออ
เออ
เดี๋ยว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 เพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
อืม เอาละบาทนี้ ขึ้นยี่ดอกบาทนี้ โอ้ เออมันลงลงไปหมดล้อเลยนะ นี่นะ นี่ครับ ขาดลงไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
ลงลง ลงไปเลยเอา
อ่ะ
จับรถรถอยู่ เดี๋ยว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 นะ
โอ้
ลงลง เออ
ก็น่าจะ น่าจะดึงขึ้นง่ายอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ดินหมดแล้ว ดินที่ดัม ดินที่กระบะนี่หมดแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะ ขึ้นไม่ยากเท่าไหร่นะผมว่า นะครับ โอ้ นี่ครับบุกี้เขาหกฟันนะ บุกี้ลูกใหญ่ครับบานๆเลย เอส เค ศูนย์สี่ห้าทีมงานป๋าแต้มหรือว่าทีมงานยายนาง
น้ำไปมันคืนแล้วไหม
มันบ่ลงป่ะครับ โอ้มันบ่ลงมันบ่ลง ดำไม่ลงครับมันมันหงายหลัง <laughs> ดำมันลงมันลงไปหลังเยอะเกินไปก็เลยมันไม่ลงครับทีนี้ โอ้ มุดเข้าไปในซุ้มเลยครับล้อหน้า ส่วน ส่วนตัวนี้ก็ นี่ครับลงไปหมดทั้งยวง ตอนนี้เกิดปัญหาก็คือดำไม่ยอมลงคุณผู้ชมดำมันค้างไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาไมโครกด กดดำลงหรือว่าจะดึงเลยนะครับ เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกัน โอ้ ก็ตรงนี้มันเป็นน้ำนะเป็นน้ำก็คือ ก็ ระดับความลึกน่าอยู่อยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ มีแต่น้ำครับนี่ ความลึกก็ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละประมาณ แปดสิบเซนถึงเมตรหนึ่ง อ่ะ มาดูเขาดึงกันครับคุณผู้ชม เอา ทำไมได้ยกดำใหม่เนาะ จะดีดเหรอ เหมือนจะยกดำดีดตัวเองครับ ไม่ต้องดีดแล้วดึงเลยนี่ ดินก็ไม่มีแล้วที่กระบะ เออ อ่ะดึงเลยครับดึงเลยดึงเลย น่ะ มันขึ้นง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรมันเยอะแล้วดินมันหมดแล้วจากกระบะนะ ไม่ต้องไปดีดไปอะไรมันแล้ว <laughs> อืม อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าได้กี่นาทีเดี๋ยวไปตัดก่อนนะ เอาเป็นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆแต่ในช่องอัพคลิปลง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเอารถไถดันลงไปเลยหรือว่าจะใช้ดำอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ